คูณยี่แปดเลยครับ
เป็นคนทีละหนึ่งครับ
อุ้ย
เออ
เฮ้ยเฮีย
โอ้โหเยี่ยมานิดเดียวแบบหมื่นหนึ่งอ่ะ
อุ้ยสิบนะ
โหสิบช่องสองไอ้เฮีย
แต่
ไม่ใช่แล้ว นี่งงไปหมดแล้วเนี่ย
ทำไมพี่ไม่มานำให้ผมแต่แรกวะ นะ ไม่เข้าใจเลย
เออเราลืมมาเบโต้ไม่ได้ไงกันวะน้อง
ผมบอกพี่ตั้งนานแล้วแต่พี่ไม่เข้ามาเล่น
เชื่อกูจบแล้ว
โอ้สิบหนึ่งว่ะ
โทรมาอยู่พี่
เพื่อนจัดเลย
โอ้โห ผมว่าพี่กดเร็วไปเว้ยเทอร์โบอ่ะโอ้โห
เฮ้ยอะไร มันก็ต้องโอ้มันก็ต้องมีได้มีเสียอยู่แล้วน้องของแบบนี้พี่เราบอกน้องว่าอะไรล่ะเองไม่ฟังพี่เว้ยพูดไปเองคงไม่ฟังพี่หรอก โอ้ยถ้าบอกคิวมาหนึ่งนะกูบอกเลยมีเป็นหมื่น
เห็นเล่นมายังไม่ขึ้นหมื่นเลยเนี่ยพี่
ของแบบนี้มันใจเย็นมันใจร้อนได้ที่ไหนล่ะน้อง
ถูก ถูกกับเสียตา
เดี๋ยวเรียกเสียเรียกสัตว์ดีกว่าพี่ ยามียำบทบทแม่งต่างจัดอะ
เนี่ยก็พูดไป
วิโอ้หมอลำต้องมาแล้วเออหมอลำมา
อุ้ย
หมอลำ
เอาละ
มาดิแอดการ์ดมึงมาเจอกูหน่อยดิ
อุ้ยยังสวย
แอดการ์ดแปดแปดแปดเหรอมึง อุ้ยนิดเดียว
อื้อหือ
โอ้ยอันนี้เกินไปนะอันนี้เกินไปนะ
โอ้ แอดการ์ดแปดแปดแปดเหรอ
สวย
สวย
มึง
นี่สวย
สวยมาก
แอดการ์ดแปดแปดแปดเหรอ
ลั่น
ที่ห้าพัน
มึง
อุ้ย
กว่าพอใจไหม
แอดการ์ดแปดแปดแปดเหรอมึง
ไม่เอาอีกหกไป
แอดอุ้ย
ยังไงต่อ
เหี้ย
ยี่เจหนึ่งก็ไม่มา
การแปดแปดแปดเหรอ อุ้ย
สวยครับพี่ยา
เลยไปแล้ว
เลยไปไหนละฟ้า
อุ้ย
มันเลยไปไหนวะ เมิกไอ้เมิกน้อง
ครับพี่
พี่ขอทุนคืนหมดเลยได้ปะทุกบาทอุ้ย
อุ้ย ขอ
ได้อยู่แล้วพี่มันเป็นของพี่อ่ะต้องเอาคืนดิ
เอ๊ะ โอเค มึงอุ้ยนิดเดียวเอ้ยสามไม้แล้วสี่ไม้แล้วไอ้เหี้ย เออมาตัวคูณมาหน่อยก็ยังดีมาทีละหนึ่งตัวคูณพอ
ไอ้เหี้ยรูดจัดเลย
เออมันก็ต้องมีอยู่แล้วพี่ของเรื่องนี้สายรูดอ่ะ
เนี่ยของฟรีนะมันเอาอะไรมาก
เออ
โอ้โห
เฮ้ยมึงให้กูอย่างนี้เลยเห
โอ้โห
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเกินไปเปล่า
รอ เฮ้ย
เกินไป
เฮ้ยแต่ยังไงเจได้ต่อพี่ไอคิวเจได้ต่อพี่
ได้ได้ได้ลุ้น
คิวเจมาต่ออยู่แล้ว ได้ลุ้นอยู่
รึบ
เจมาต่อสวย
รึบ สวย
สิบ
รึบ
โอ้ยเอ้า
อุ้ยลงมามามา
เอ้า
เป็นอย่างจะมาขอหมอลำ
อุ้ยเฮีย แตกสองรอบ
ไม่แต่มา ทุนห้าหมื่นนะพี่อย่าลืม
เออ
อ่ะอะไรนะเงินทุนห้าหมื่นเหรอ
อืม
โอ้ยตายเหี้ย
เออเป็นอะไรพี่ของแบบนี้มันต้องดูกันยาวๆพี่เลิฟ ยี่สิบสองทีมึงเอากูให้ลงแล้วกัน สัตว์
มันบอกว่าก็รูดยาวไปสักสิบทีว่ะเป็นไรไป
กูถามอะไอ้ฟ้ามึงตอบพี่ดิ มาไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครโทรมาวะ
เอาดอกเดียวก็ลั่นละคูณยี่สิบสอง
พี่บอกว่าไง
อุ้ย
ฟ้าประทานฟ้าประทานฟ้า
อุ้ย
สวยครับ
อุ้ย
ประทาน
เสีย
เคต่ออุ้ย
ฟ้า
ลั่นจัด
สวยครับ
ประทาน
อุ้ย
เสีย
เรียกกูเสียดิ
สวยครับ
อู้ลั่นจัด
ไอสัตว์
เสีย
กูให้มึงเรียกกูเสียไง
ลั่นจัด
อุ้ยเฮ็ดแม่
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
สามหมื่นมาแล้วเนี่ยสิบเก้าหมื่นคูณสิบแปด
กูถอนไอ้เหี้ยเรียกกูเสียสิ
เปิดไปถึงคูณสามสิบนี่อยากเห็นคูณสามสิบสักรอบป่ะพี่เอาให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงแต่แต่ตรงนี้เสียเลือกเด็ก
เอา
มาดิมึงเอากับกูดิมึงเอากับกู
เลยนะครับ
เอาให้หน่อยดิพี่เอาให้หน่อยดิ
อากาศไอ้เหี้ย ดอกนี้เท่าไหร่หมื่นเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไง ไม่แต่ตรงนี้เสียเลือกเด็ก
ไอ้เหี้ยทีนี้ไม่มีใครด่ากูทุนห้าพัน
แปด คูณสิบแปดไอ้เหี้ย
ห้าพันสุดท้ายอะเวลากูเห็นอะตอบกูดังๆสิ
อุ้ย
เป็นเพราะกูมาปะวะเนี่ยมันเข้าเยอะ
พี่ผมว่ามันใกล้แล้วนะมันใกล้จะนิ่งยาวแล้วนะ
เออ น้องชายใจเย็นหน้าของแบบเนี้ย
ดวง ดวงกูกับไอ้ป้าอยู่ด้วยกันมันหมาเนี่ย
ไอ้ที่ต้องมาปักทีแหละสิบห้าไม้อะ
ผมบอกแล้ว
เออไอ้มันไม่มาก็ไม่เป็นไรแค่นี้พี่ก็โอเคแล้วฟ้า
ผมบอกแล้ว อุ้ยลั่น
พี่ว่าไง
เย็ดแม
ลั่น่
เคหนึ่งเคหนึ่ง
อุ้
อุ้ย
โอ้ย
ย
สัตว์ป้าไอ้เหี้ย
เอ๊บ
ห้าห้าห้าหมื่นกันนะพี่
ถอนเลยครับเดี๋ยวถอนโชว์ไป
ตาย อิงเองสังเกตไหมเวลาอิงอยู่พี่มันมันได้ถูกไหม
อ่าพี่เลิฟ
กูอะไรดีนะ
มาอีก
สวยน้อง
อูถ้าสิบมานะกูบอกเลย
ขอมีขอบทองขอบทองเข้าขอบทองสักสองตัว
อีกสิบที ขอขออีกเออเจต่อได้ปะ
เจเจต่อคิวต่อ
ร้อยเคมีให้
เออ
สวยจ้า
เห็นเปล่าเนี่ยร้อยเคมีให้เห็นเปล่าเนี่ย
เหี้ยบ้าจัด
อุ้ย
โอ้โห ยี่คูณยี่สิบห้า
โดนทีมีจุกเจ็ดพัน
ขอเข้าอะไรก็ได้อะตัวกากาก็ได้อะ
อุ้ยไวเปโต
อะไรก็ได้อะ
แต่นี้เห็นไหมเนี่ย
เวลานี้มาจัดนะไวเปโตเวลานี้มาจัด อุ้ย
โอ้แต่เข้าเวอร์ไปว่ะพี่ scatter สามทีไอ้เหี้ย
เออไม่เป็นไรหรอกน้องไม่เป็นไรหรอกน้อง เบอร์กว่านี้พี่ก็ลองมาแล้ว ยี่สิบหกแล้ว ออกมาอีกสักสองสามทีออกมาอีกสักสองสามทีแบบบอลลั่นนี่อุ้ยไม่มาแบบบอลลั่นมาแต่แบบย่อยแย่แย่เนาะ
อือหือ
เออบอลลั่นอย่างนี้แม่ชอบ
แม่งแหวกมานิดเดียวเลย
คุณคุณยี่แปดเลยครับ
เป็นคนทีละหนึ่งเนาะเออ
อุ้ย
เฮ้ยเฮีย
โอ้โหเหี้ยมานิดเดียวแบบหมื่นหนึ่งอะ
เออ อุ้ยสิบนะ
หูสิบช่องสองไอ้เฮีย
กูบอกเลย
ถึงแสนไหมเนี่ยเหี้ย
กูสามสิ
จริงๆต้องถึงแสนคนมันมันต้องถึงแสนด้วยจริงๆแล้วอ่ะ
บ วายวายมาอีกดิวายมาอีกดิ
จริงมันต้องถึงแสน
โอ้ยเหี้ย
วายมาอีกดิ
เข้า scatter สามรอบอะ
มาดิชาวแอดการ์ด
เออ
อุ้ยชาวแอดการ์ดไม่มาให้กูอีกตัววะ
โอ้โห สองหมื่นสุดท้ายมาดิ
ได้ไหมสองหมื่น
ช่องสอง
เออชาวแอดการ์ด
เออ
เจต่อเจต่อ
ชาวแอดการ์ด
ไปไงต่อวะเนี่ย
ไม่รู้แล้วสิบสอง
มากเลย
เอ
เฮีย
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นเนี่ยทุนห้าพันในสัตว์
ปืนอ่ะ
ชาวแอดการ์ดมันเอาให้กูอะ
เรียกผมมาเจ็ดหมื่น
ต้องถอนแล้วพี่พี่ถอน
เหลือเจ็ดหมื่นทวนถอน
สามสิบหกหมื่น
โอ้โห
เบสสี่ร้อยไปพี่โชว์ไป
ไม่เอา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 แล้วน้องไม่เอา คน นักธุรกิจเขาเล่นกันอย่างเงี้ย
เย้
เอาเอางี้
อุ้ยค่ะ
คำถามเดียวเลย ถึงพี่เท่าไหร่
ว่า อะไรพี่
อะไรพี่
เอหนึ่ง
อุ้ยหมอลำอยู่ข้างบนไอ้เหี้ยมาจัดเลยนะกูบอกเลยนะ
อุ้ย
ไอเอเข้านะเมื่อกี้นะพี่
อุ้ยไส้แตกเด็
บ่อยนะแล้วฝากไปอีกห้าพันแล้วถ้าแบบเบ็ดสองร้อยไม่เข้าก็มีงอมอยู่แหละกูบอกเลยปวดหัวอยู่แหละ
ไม่ปวดพี่ไปดีสบายดีน้องช่วงนี้
เฮ้ย
พี่สบายดีจะจัดเลยน้องฟ้าสบายดีไหมล่ะ
อืมประมาณนี้
ไม่ค่อยสบายเลยอยากได้สักสองพันซื้อยาว่ะ
อืม
มีหรอกสองพันอุ้ยมีอุ้ยไอ้ฟ้ามึงดูมีเบ็ดดิ
สบายดีก็ดีใจด้วย
ไอ้เหี้ยมึงดูเว็บเขาดิ
มันตันสี่ร้อยไม่ใช่มันตันสี่ร้อยไม่ใช่หรอ
ไม่รู้แต่เว็บเขาเปิดใจจัดเลย
ลองห้าร้อยไหม
เปิดใจ
ห้าอะไรเนี่ย
ลองห้าร้อยไหมพี่อยากเห็นเป็นห้าร้อยวะ
ไอ้เหี้ยเบ็ดละห้าร้อยก็ได้
โชว์ให้น้องดูหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยเว็บแม่งมีถึงห้าร้อยเลยอะ แตกดีอย่างนี้มาดิ
ร้อยห้าสิบ
กูซื้อก็ได้กูยอมกูยอมอันนี้ก็ได้นะอุ้ย
อืม
อุ้ย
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 อู้น้ำแม่งไม่มา อุ้ย
เว็บเว็บแม่ง
อุ้ย
ไม่แต่เว็บแม่งใจถึงจัดเลยนะให้ bet ได้ถึงพันห้า
โอ้รออะไรอะน้อง
ที่อื่นตันสี่ร้อย
ที่อื่นแม่งล็อกดิ
มันมันเวลามันแตกมันแตกหนักวะพี่เกมนะ
เรืออัพอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อืม
อุ้ยแอดการ์ดมึงหลายทีแล้วนะมึงลอกกูหลายทีแล้วนะ
เหี้ย เกือบลั่นอ่ะ
ตู้หกหมื่นพอน้องถอนหกหมื่นพอกำไรหมื่นเดียว
ถึงถึงพี่เท่าไหร่นะ
อะไรพี่อาร์ตเป็นไรเนี่ยทุนอะไรพี่เนี่ย
ผมถามดูเฉย
ไอ้วันนั้นพี่อาร์ตก็นั่งไปผมจนได้ไปสี่ห้าพันอ่ะ พี่อาร์ตอ่ะ ฮะ
ไม่ไม่ไม่ว่า
อื ม
ว่าแต่วันเกิดเนี่ยเอาหรือเปล่ากุชชี่อ่ะฮะ
เอาพี่
เออแต่วันเกิดพี่ห่างเองเก้าวันนะ
โอเคครับพี่
อืมพี่ก็อยากพี่ก็มีของ
กุชชี่อะไรอ่ะพี่อาร์ตกุชชี่อะไรอ่ะ
ก็อยากได้นาฬิกากุชชี่ เดี๋ยวกูไปดูของขวัญก่อนมาหนึ่งกูอยากได้อะไรดีนะ
หลุยดิพี่รออะไรอ่ะ
ไม่พี่อยากได้ชาแนลอยู่อยากได้ชาแนล
อุ้ยแม่งไม่มาแล้วอ่ะฟ้า เอา
ดูไปก่อนพี่
พอ
ถอนพี่ถอนต้องถอนพี่
พอแล้วหกหมื่นพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอเลิก
พูดไป
ดูบอกให้เลิกแล้ว
แลกเลือดแลกหนองไปแลกเลือดหนองกันไป
ให้คนดูไปนอนเถอะไอ้เหี้ยคนนี้เขาทำงานกัน
เฮ้ยจะนอนอะไรใครเขานอนกัน เรื่องนอนเรื่องเด็ก
พี่
พอแล้วครับ
อีกหมื่นได้ไหมอีกหมื่นได้ไหม bet พันพี่ขอ
เออ
bet พันสักสิบไม้ได้ไหมถือว่า
เออเป็นภารกิจ